ฟลอริดาสหรัฐอเมริกาจากแดนสวรรค์สู่กับดักแห่งค่าครองชีพอะไรเกิดขึ้นกันแน่ หากพูดถึงฟลอริดาหลายคนอาจนึกถึงชายหาดสีขาวน้ำทะเลใสแสงแดดอบอุ่น และอากาศปลอดภาษีรัฐนี้ เคยเป็นจุดหมายในฝันของผู้เกษียณอายุ จากทั่วสหรัฐที่ต้องการใช้ชีวิตแบบ slow life ท่ามกลางค่าครองชีพที่เคยเป็นมิตรแต่วันนี้สิ่งที่เคยเป็นสวรรค์กลับกำลังเปลี่ยนไปหลายคนเริ่มรู้สึกว่า นี่มันเป็นกับดักชัดๆ บ้านที่เคยราคาถูกกลายเป็นภาระทางการเงิน ขณะที่พายุเฮอริเคนพายุฟ้าผ่า และค่าประกันที่ถีบตัวสูงขึ้นกำลังบีบให้ผู้คนต้องคิดใหม่เกี่ยวกับชีวิตที่นี่ ฟลอริดาสหรัฐอเมริกาจากแดนสวรรค์สู่กับดักแห่งค่าครองชีพอะไรเกิดขึ้นกันแน่ โดยเจอรี่ พินคาส ค่าครองชีพสูงลิ่ว ภาษีไม่มีแต่ค่าใช้จ่ายมาจากไหน แม้ว่าฟลอริดาจะไม่มีภาษีรายได้ของรัฐ State Income Tax แต่สิ่งที่ผู้คนไม่ได้คาดคิดคือค่าครองชีพ โดยรวมพุ่งสูงขึ้นแทบทุกด้าน โดยเฉพาะที่อยู่อาศัยราคาบ้านพุ่งขึ้นถึง 138%ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานั่นหมายความว่าบ้านที่เคยขายในราคา 300,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 10.5 ล้านบาท วันนี้ทะลุไปกว่า 600,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 21 ล้านบาทแล้ว ค่าประกันบ้านก็เป็นอีกเรื่องที่ทำให้เจ้าของบ้านต้องปวดหัวเจ้าของคอนโดหลายคนพบว่าค่าธรรมเนียม HOA หรือ Homeowner Association Fee ของพวกเขาเพิ่มขึ้นแบบไม่มีที่สิ้นสุดจากที่เคยจ่ายไม่กี่ร้อยดอลลาร์ต่อเดือนกลายเป็นพันดอลลาร์ต่อเดือน โดยที่ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ ไม่ได้รวมอยู่ในค่างวดบ้านทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ฉันซื้อบ้านหรือฉันซื้อปัญหากันแน่ ฟลอริดากับภัยพิบัติจากแดนสวรรค์สู่ศูนย์กลางพายุเฮอริเคน ฟลอริดาถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งแสงแดด Sunshine State แต่สิ่งที่ผู้คนไม่ได้คาดคิดคือที่นี่ก็เป็นเมืองแห่งพายุเฮอริเคนด้วยเช่นกันนอกจากพายุเฮอริเคนที่มาเยือนเป็นประจำแล้ว ฟลอริดายังเป็นรัฐที่มีฟ้าผ่ามากที่สุดในอเมริกา สาเหตุที่ฟลอริดามีฟ้าผ่ามากเป็นพิเศษ เพราะที่นี่มีความชื้นสูงความร้อนสูง และมีกระแสลมทะเลพัดเข้าจากทั้งสองฝั่งของรัฐทำให้เกิดพายุฟ้าคะนองรุนแรงได้ง่ายขึ้น ในแต่ละปีมีฟ้าผ่ากว่า 1.2 ล้านครั้งทั่วทั้งรัฐ ซึ่งไม่เพียงแค่สร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐาน แต่ยังเป็นอันตรายต่อชีวิตผู้คน นอกจากฟ้าผ่าและเฮอริเคนแล้ว การอพยพเมื่อเกิดภัยธรรมชาติยังเป็นฝันร้ายของหลายๆ คน รถติดมหาศาลผู้คนหลายล้านคน พยายามอพยพออกจากรัฐพร้อมๆกัน ปั๊มน้ำมันที่แน่นขนาดหลายคนต้องรอเติมน้ำมันนานหลายชั่วโมง หรือแม้แต่ไม่มีน้ำมันให้เติม ไฟฟ้าดับเป็นสัปดาห์หลังเฮอริเคนผ่านพ้นหลายเมือง ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะกลับมามีไฟฟ้าใช้อีกครั้ง แผนที่น้ำท่วมของ FEMA บ้านที่เคยปลอดภัยกลายเป็นภาระไม่รู้จบ ปัญหาหนึ่งที่เจ้าของบ้านในฟลอริดากำลังเผชิญคือการที่ FEMA Federal Emergency Management Agency หรือสำนักงานบริหารจัดการเหตุฉุกเฉินแห่งชาติของสหรัฐ เป็นหน่วยงานของรัฐบาลกลางที่อยู่ภายใต้กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ มีหน้าที่หลักในการวางแผนรับมือ และช่วยเหลือประชาชนในกรณีเกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือเหตุการณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น FEMA ได้อัปเดตแผนที่น้ำท่วมซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรง เช่นบ้านที่เคยถูกจัดว่าอยู่นอกเขตน้ำท่วมจู่ๆถูกจัดให้เป็นเขตน้ำท่วมพิเศษ ค่าประกันน้ำท่วมพุ่งสูงใครที่มีสินเชื่อบ้าน mortgage จะถูกบังคับให้ซื้อประกันน้ำท่วมทันที ซึ่งบางกรณีค่าเบี้ยเพิ่มจากหลักร้อยดอลลาร์เป็นหลายพันดอลลาร์ต่อปี ราคาบ้านตกลงเพราะผู้ซื้อใหม่ ลังเลที่จะซื้อบ้านที่มีค่าประกันภัยสูง การจราจรและความแออัดจากเมืองชายทะเลเงียบสงบสู่การจราจรติดขัดไม่รู้จบ การเติบโตของประชากรในฟลอริดาเป็นไปอย่างรวดเร็ว การขยายตัวของเมืองแบบไร้การควบคุมทำให้การจราจรกลายเป็นหายนะ ในไมอามี่และออร์แลนโดรถติดหนักตลอดทั้งวันไม่ใช่แค่ช่วงเร่งด่วน การเดินทางจากอีกฟากเมืองไปอีกฟากหนึ่งใช้เวลานานขึ้น2เท่า ร้านอาหารและโรงพยาบาลแน่นขนาดคนเยอะ จนต้องรอนานหลายชั่วโมง คุณภาพชีวิตที่ลดลง ฟลอริดายังเหมาะกับการเกษียณอยู่หรือไม่ แม้ว่าฟลอริดาจะเป็นจุดหมายยอดนิยมสำหรับผู้เกษียณอายุ แต่ตอนนี้หลายคนเริ่มกลับคำ อากาศร้อนจัดฤดูร้อนที่นี่ไม่ใช่แค่ร้อนแต่ร้อน และชื้นบางวันอุณหภูมิสูงถึง 38-40 องศาเซลเซียส ทำให้การใช้ชีวิตกลางแจ้งเป็นเรื่องทรมาน ค่ารักษาพยาบาลแพงขึ้นประชากรผู้สูงอายุจำนวนมากทำให้หมอ และโรงพยาบาลรองรับไม่ไหวผู้ป่วยบางคนต้องรอคิวนานหลายเดือน สรุป ฟลอริดาไม่ใช่สวรรค์ของทุกคนอีกต่อไป ในอดีตฟลอริดาคือดินแดนแห่งโอกาส และการใช้ชีวิตสบายๆ แต่ทุกวันนี้สิ่งต่างๆ เปลี่ยนไป ค่าครองชีพสูงขึ้นบ้านแพงขึ้นประกันแพงขึ้น ภัยธรรมชาติรุนแรงขึ้นตั้งแต่พายุเฮอริเคนไปจนถึงฟ้าผ่า การจราจรและประชากรหนาแน่นขึ้นไม่เหมาะกับคนที่ต้องการความสงบ สำหรับใครที่คิดจะย้ายมาอยู่ฟลอริดา อาจถึงเวลาต้องคิดใหม่ว่ามีรัฐอื่นที่น่าอยู่กว่า เสียภาษีน้อยกว่าค่าครองชีพถูกกว่า และไม่ต้องเผชิญภัยธรรมชาติทุกปี อย่าพลาดเนื้อหาแบบนี้ กดติดตาม stackzat เจาะลึกเรื่องราวเงินเฟ้อ เรียนรู้ผู้คนบิตคอยน์และเทคโนโลยีการเงิน พร้อม mindset ที่มองไปในอนาคตก่อนใคร แล้วพบกันในคลิปต่อไป
Stacksats, stay humble.